คลิปนี้เป็นคลิปทดสอบแป้ง Sephora ยี่สิบสี่ เฉดสีเธอเยอะมาก ทำไมไม่ค่อยมีคนทำรีวิวแป้งตัวนี้วะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเลยเหรอ เขาให้แบบพับมา สองอย่าง แยกมา สองชั้น เป็นการ test ที่แบบยาวนานมากประมาณ เก้า ชั่วโมงนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์จ้า คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวแป้งตามต้นคลิปเลยจ้ะ แล้วแป้งที่เอามาในวันนี้เจได้มาจากถุง Sephora นะจ๊ะ เป็นแป้งของ Sephora ที่ชื่อว่า Sephora Best Skin Ever Matte Foundation เป็นแป้งผสมรองพื้นที่มันเติมเต็มในหมวดของ Complexion กลุ่มผลิตภัณฑ์ Best Skin Ever ของทาง Sephora เองนะคะทุกคนคะ บอกตรงๆว่าเจ๊เข้า Sephora มานานหลายปีมาก แล้วก็แบบโดนป้ายยามาเยอะซื้อของก็เยอะ แต่ว่าไม่เคยทำรีวิวแป้ง Sephora เลยทุกคน จนมาพักหลังๆอะมีคนคอมเมนต์เนี่ยในกลุ่มเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นว่าเฮ้ยแป้ง Sephora เป็นอะไรที่ราคาปานกลางแต่ว่าคุณภาพมันดีมากนะอะไรเงี้ยเจ๊ก็แบบจริงเหรอวะจนล่าสุดเนี่ยเจ๊ได้ไปงาน House of Sephora ซึ่งวันนั้นนะเขาจะมีแบบแบรนด์ที่มาวางขายใน Sephora ทั้งแบบของตัว Sephora เอง แล้วก็ Becca Forever Tarte Jill Stuart พวกนี้คือเป็นแบรนด์แบบใหญ่ๆมากมา แล้วในถุงนั้นเจ๊ทำรีวิวเป็นภาพนิ่งให้ดูใน Facebook ใช่ปะแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยแป้ง Sephora ดีนะเจ๊อันนี้เออถ้าอย่างนั้นก็ทำ test เลยแล้วกันก็เลยเป็นที่มาของ test ในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปทำ test เจ๊ขอบอกก่อนว่าผิวเจ๊ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะนะก็อย่างที่รู้ผิวเจ๊เป็นคนผิว สี่สิบสองย่างสี่สิบสามใช่ป่ะก็จะมีริ้วรอยเยอะ ถ้าเกิดว่าแป้งมันเป็นแป้งที่มันไม่ละเอียดนะทุกคนแน่นอนมันจะเป็นเน้นตรงร่องริ้วรอย แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแป้งที่โครงสร้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่เงี้ยเวลาแบบขยับผิวอะขยับหน้าแล้วก็แสดงความรู้สึกอ่ะอีอ่ะอูอีมันก็จะมีรอยตรงนี้ <laughs> มันก็จะมาตกร่องตรงนี้ ตกร่องตรงนี้ แล้วก็ตกร่องตรงนี้ เออ ประมาณนั้นนะคะ นี่คือสภาพผิวของเจ๊ก่อนที่จะทำ test นะคะ แต่ว่าก่อนจะไปทำ test เจ๊ขอแนะนำตัวแป้งตัวนี้ของ Sephora ให้ทุกคนฟังก่อนแล้วกันว่าเขาเคลมมาในเรื่องไหนบ้าง เพราะเจ๊คิดว่าหลายคนก็น่าจะยังแบบไม่ค่อยรู้จักกับน้องมาก่อนนะ คำเคลมแรกของตัวนี้นะทุกคน เขาบอกว่าเป็นแป้งเนื้อ matte แต่ว่า matte อย่างมีมิติ ก็คือ matte แล้วไม่หนักหน้า แล้วก็ทำให้ผิวมันรู้สึกสบายผิว ที่สำคัญก็คือมันช่วยคุมมัน แปด ชั่วโมงนะจ๊ะ แล้วก็ช่วยเบลอริ้วรอยเล็กๆบนใบหน้า แล้วก็พรางตัวรูขุมขนเหมือนแบบเป็นฟิลเตอร์หน่อยๆอะไรประมาณนี้ ตัวเนื้อแป้งอ่ะเป็นตัวแป้งที่ให้ความปกปิดระดับปานกลางถึงสูงนะทุกคน ซึ่งบนหน้าที่เจ๊ใช้แต่งหน้าอยู่ตอนนี้ก็คือใช้แป้งของ Sephora นี่แหละ จะเห็นได้ว่าเจ๊ลงสอง layer ด้วยกันก็คือ layer แรกเนี่ยจะใช้พัฟฝั่งด้านสีขาว ซึ่งเป็นตัวพัฟที่ช่วยลงแป้งที่ต้องการความปกปิดแค่ประมาณปานกลางนะทุกคนก็ลงไปก่อน แล้วส่วนไหนที่ต้องการความปกปิดมากขึ้น เจ๊ก็จะใช้พัฟฝั่งสีดำนะมาลงในส่วนนั้นๆ อย่างเช่นพวกใต้ตาที่ต้องการความปกปิดมากขึ้นซอกจมูกหรือตัวกระประมาณนี้อ่ะถ้าเกิดว่าเราใช้พัฟฝั่งสีดำลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็จะเห็นว่าตัวกระมันก็จะมีความปกปิดขึ้นประมาณนี้นะทุกคน อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เจรู้สึกว่าแบรนด์เขาแบบเออดูใส่ใจผู้บริโภคอ่ะเขาให้แบบพัฟมาสองอย่าง แล้วก็ตัว packaging ก็คือดีงามนะคะ มีแยกมาสองชั้นประมาณนี้นะจ๊ะ อีกสิ่งหนึ่งที่เจรู้สึก Amazing มากเลยก็คือแป้งอ่ะมียี่สิบสี่เฉดสีเลยนะ ก็คือครอบคลุมทั้งโทนเหลือง โทนแดง แล้วก็โทนกลางอ่ะทุกคนคลุมหมดเลย ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มี undertone แล้วก็เฉดสีผิวของตัวเอง เพราะมันมีถึง ยี่สิบสี่ เฉดสีเธอเยอะมาก ซึ่งเจ๊ได้มาสี่สีด้วยกันก็คือ ยี่สิบห้า เอ็น สิบเจ็ด วาย สามสิบจุดห้า วาย สามสิบหก วาย สามเบอร์ฝั่งเนี้ยก็จะเป็นโทนเหลืองหมด แต่ว่าจะเป็นเฉดสีที่มันต่างกันไป แล้วก็ ยี่สิบห้า เอ็น เนี่ยก็จะเป็นโทน neutral ก็คือคนที่มี undertone สีผิวทั้ง warm และ cool tone ผสมกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นสีผิวโทนกลางอะแต่หาสีแป้งใช้ยากมากในแบรนด์ที่มีสีแป้งน้อยๆอะไรเงี้ย อันนี้คือ ยี่สิบสี่ เฉดสีไปเลยจ้า ปาดที่เคาน์เตอร์ Sephora เจ๊ว่ายังไงก็เจอ จริงๆ ก่อนที่เจ๊จะมาทำคลิปรีวิววันนี้เมื่อวานอ่ะเจ๊ไปแอบ test แป้งมาแล้ว แล้วเป็นการ test ที่แบบยาวนานมากประมาณ เก้า ชั่วโมงนะคะทุกคนและ เก้า ชั่วโมงเนี้ยเป็นสภาพอากาศที่แบบว่าร้อนสลับห้องแอร์สลับโดนฝนแล้วก็ออกไปข้างนอกอะไรประมาณเนี้ยหลังจากผ่านไป เก้า ชั่วโมงแล้วก็มาทำสรุปคลิปเราเจ๊รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมเราไม่เคยทำคลิปอันนี้เลยวะก็เลยมาอัดคลิปวันนี้ให้ดูกันนะคะเดี๋ยวเจ๊จะพาไปวันที่ทำ test เมื่อวานอีกทีนึงซึ่งเป็นวันที่เจ๊ไปรับน้องแมวจากรัสเซียที่แฟนเพจแก๊งน้ำอัดลมที่เป็นเพจแมวของเจ๊เขาแบบเอออยากให้ช่วยไปดูให้เราก็ไปกันอยากไปดูแมวด้วยแหละนะคะเราก็แบบยาวนานมากเลยนะคะอ่ะไปดูการทำ test ของเมื่อวานนี้กันจ้า ไปไปดูน้องกัน สามชั่วโมงค่ะทุกคน ผิวโอเคอยู่มากเลยนะ ไปต่อ กลับมาถึงบ้านก็ต้องล้างมือก่อนนะทุกคน เพราะเมื่อกี้ไปจับน้องมา พ่อแม่แมวจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนเข้าบ้านต้องล้างมือก่อน คนตอนนี้เวลาเที่ยงคืน สิบหก นาที เก้า ชั่วโมงกับการทำ test แป้ง Sephora คือเกินไปเยอะเลยนะคะทุกคน แต่ก็ดีเหมือนกันเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยประสิทธิภาพแป้งของ Sephora เป็นยังไงนะทุกคน อ่ะมาดูกันจ้า ถ้าดูอย่างเงี้ยตรงๆนะ ที่เห็นมีความเปลี่ยนแปลงไปคืออะไรรู้ปะอายไลเนอร์ย้อยอะ <laughs> นี่ไม่เกี่ยวกับแป้ง แต่แบบเออ ดีที่ยังย้อยปราณีนี่ เก้า ชั่วโมงเกือบเป็นแพนด้าเหมือนกัน แต่ว่าผิวอะดูไกลๆอะดูสวยมากนะ แล้วก็ระหว่างวันที่เจ๊แบบว่าลองใช้แป้ง Sephora ตัวเนี้ย อย่างแรกเลยที่ขอบอกว่าประทับใจมากคือความรู้สึกบนหน้าที่แบบทั้งวันอะมันไม่รู้สึกแบบแห้ง หรือผิวเสียความชุ่มชื้น หรือเกิดความยิบเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันสบายผิวมากทุกคน และก็มันเบาบาง มาก ทั้งๆที่เวลาส่องกระจกแล้วว่าเจ๊จะรู้สึกแบบเฮ้ยวันนี้แบบเออหน้าเนียนอะหน้าสวยอะแต่แบบมันบางแล้วก็เบามากเลยนะคะทุกคนแล้วก็อ่ะเรามาดูใกล้ๆกันนะไม่รู้ใกล้ๆจะเป็นยังไงนี่คือผิวที่เหงื่อออกด้วยแล้วก็โดนฝนเมื่อกี้ด้วยอ่ะมันก็จะประมาณนี้นะคือผิวยังสวยอยู่มากอะว่าก็ว่านะคะทุกคนแล้วก็ตรงช่วงจมูกเนี้ยจะเป็นช่วงที่แบบว่าวันเนี้ยที่เหงื่อออกก็จะเป็นช่วงเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยเหงื่อออกเยอะก็ยังมีความแบบเออโอเคอยู่มากไม่เป็นคราบตรงซอกจมูกก็ไม่มีแป้งลงไปอุดด้วยเออใต้ตาไม่เป็นก้อนว่าไปแล้วแบบประทับใจนะเอาจริงๆเจ๊เข้า Sephora บ่อยมากแต่ไม่เคยซื้อแป้ง Sephora มาลองเลยเนี่ยคือได้มากับถุง House of Sephora ที่ไปงานแล้วก็เออลองเอามาทำ test ดูเฮ้ยโอเคมากๆเลยเธอทำไมไม่ค่อยมีคนทำรีวิวแป้งตัวนี้วะคือผิวมันสวยมากเลยนะกับเก้าชั่วโมงที่แบบว่าเจอแดดด้วยเจอแอร์ด้วยเจอฝนด้วยเจอเหงื่อด้วยอะไรเงี้ยอ่ะสรุปได้ละเธอในส่วนของราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเองเหรอเฮ้ยราคาดีอ๋อขอบอกอันนี้เจได้มาจากถุงที่ไปงาน House of Sephora กับทางแบรนด์นะทุกคนเขาก็จะมีแบบว่า pop up ของแบรนด์แต่ละแบรนด์แบบแบรนด์ระดับโลกทั้งหลายยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แบรนด์มาเปิดแล้วเจ๊ก็ได้ตัวแป้งของ Sephora ตัวนี้มาด้วยก็เลยไม่รู้ราคาค่ะแต่มาดูในเว็บของ Sephora อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบทำไมมันถูกจังอะตอนแรกเจ๊นึกว่าประมาณเก้าร้อยกว่าบาทเก้าร้อยปลายๆอะไรประมาณเนี้ยเจ็ดร้อยห้าสิบเธอถ้ามีสิบคะแนนนะเนื้อเจ๊ให้สิบ สิบเพราะว่ามันละเอียดมันบางมันเบาแล้วสีมันมีให้เลือกเยอะมากยี่สิบสี่สียังไงเธอก็เจอเฉดของเธอก็ถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าเฉดไหนใช่ปะเข้าไปดูในเว็บของ Sephora ได้ยี่สิบสี่เฉดอะค่ะทุกคนแล้วก็ในส่วนของ packaging มีสิบให้สิบเลยเพราะว่า packaging ดีแถมพัฟอะก็ให้มาดีด้วยนะคะในเรื่องของสีสีอยู่แล้วสิบ สิบอยู่แล้วไม่มีใครทำลายสถิติเธอได้กับแป้งเจ็ดร้อยห้าสิบเธอเอาไปสิบ สิบแล้วก็ความ long lasting อะทุกคนด้วยความที่เขาไม่ได้ไม่ได้เคลมมาในเรื่องของกันน้ำเจ๊ก็เลยไม่ได้เอาหน้าไปจุ่มน้ำให้ดูหรือออกไปแบบทำกิจกรรมที่แบบเหงื่อซกเหงื่อไหลจัดอะไรเงี้ยเพราะไม่ได้เคลมในส่วนนั้นแต่เขาบอกว่าติดทนเจ๊ก็ทำกิจกรรมปกติของเจ๊ฉะนั้นถ้าในคำเคลมว่าติดทนกับกิจกรรมปกติระหว่างวันเจ๊ก็ให้สิบว่ะเพราะแบบเนี่ยคือมันยังมีเยอะอยู่มากอะทุกคนถึงแม้ว่าการปกปิดมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมแต่มันก็ยังเหลืออยู่เยอะแล้วความเรียบเนียนก็ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่สูงมากเดี๋ยวเจ๊จะลองปาดออกให้ดูนะว่าถ้าปาดออกแล้วจะเป็นยังไง เธอเก้าชั่วโมงมันเหลืออยู่เยอะมากนะแล้วก็ตะเกียบพอดูแป้งเฉยๆอะก็รู้สึกว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรแต่พอปาดออกเนี่ยรู้สึกแบบโอ้จริงๆมันปกปิดอยู่สูงมากนะฉะนั้นการปกปิดอะในช่วงเวลาเก้าชั่วโมงอะมีสิบเจให้โอ้โหให้ เก้าจุดห้า เลยอะเพราะทำได้ดีมากโอเคเธอทั้งหมดนะที่เจ๊สรุปได้ทุกหัวข้อกับราคาเจ็ดร้อยห้าสิบนะทั้งหมดอะเจ๊ให้ เก้าจุดห้า เลยเพราะเจ๊รู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันดีอะคือไม่คิดว่าแป้ง Sephora จะดีขนาดนี้เว้ยถ้าเกิดรู้นะจะซื้อมาทำ test ให้ดูนานแล้วไปตามมาเธอคุ้มมากเจ็ดร้อยห้าสิบยัง Amazing กับราคาอยู่นะเพราะตอนแรกนึกว่าเก้าร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะเธอดีมากและนั่นก็คือทั้งหมดของการทำ test เก้าชั่วโมงของแป้ง Sephora Matte Powder Foundation นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครมีสภาพผิวที่แบบต่างกันออกไปจากเจ๊อย่างเช่นผิวมันผิวผสมหรืออะไรก็ตามก็สามารถมาร่วมกันแชร์รีวิวแชร์การใช้งานกันได้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะเพราะเจ๊คิดว่าคนที่ดูคลิปนี้ก็อยากรู้สภาพผิวของตัวเองแหละแต่ว่าเจ๊มีสภาพผิวเดียวก็เลยทำ test ให้ดูได้หนึ่งสภาพผิวเท่านั้นนะคะใครที่มาร่วมแชร์ก็เจ๊ขอกราบขอบคุณล่วงหน้าไว้ตรงนี้เลยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันเข้าไว้ใน YouTube แล้วถ้าเกิดว่าดูใน Facebook ฝากกดไลค์คอมเมนต์แชร์เป็นกำลังใจให้คนทำคอนเทนต์ก็จะกราบขอบคุณมากเลยค่ะคลิปนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะจ๊ะบาย.